เป็นเรื่องใหญ่ที่อีลอน มัสก์นะคะมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ต้องรีบออกมาปฏิเสธเรื่องการใช้สารเสพติดค่ะ ซึ่งมีการติดตามรายงานของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ที่ระบุว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลเท็จโดยย้ำนะคะว่า ก็เคยเคยใช้เคตามีนตามใบสั่งแพทย์แค่ครั้งเดียวในอดีตที่ผ่านมาเพื่อรักษาสุขภาพจิตแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการใช้อีกตั้งแต่นั้นนี่ค่ะหลังจากที่โผล่ร่วมพิธีอำลาการยุติบทบาทคุมกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลที่ทำเนียบขาวนะคะ สภาพก็คือตาขวาช้ำแต่เขาบอกว่าเป็นฝีมือเป็นกำปั้นนะคะหมัดของลูกชายอีลอน มัสก์นะคะมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ใช้ยาเคตามีนตอบโต้หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ที่รายงานว่ามัสก์นั้นใช้เคตามีนแล้วก็ยาชนิดอื่นๆในปริมาณมากกว่าที่เคยรับรู้กันในช่วงหาเสียงเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์โดยสื่อแห่งนี้เนี่ยบอกว่ามัสก์ใช้เคตามีนบ่อยครั้งแล้วก็เคยใช้ยาอีรวมไปถึงเห็ดเมาเป็นครั้งคราวด้วย โดยมัสก์นั้นตอบโพสต์บน X นะคะโดยบอกว่าผมเนี่ยเคยใช้เคตามีนตามใบสั่งของแพทย์เมื่อไม่กี่ปีก่อนแล้วก็เคยพูดเอาไว้บน X ไปแล้วว่า ไปแล้วแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่ข่าวใหม่เลยมันช่วยให้หลุดจากภาวะมืดมนทางจิตใจได้แต่ผมก็ไม่ได้ใช้มันอีกหลังจากนั้นแล้วก็เสริมว่าหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวโกหก มัสนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการผลักดันนโยบายลดรายจ่ายภาครัฐได้ลาออกจากบทบาทเมื่อ สามสิบ พฤษภาคมแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าจะยังคงให้คำปรึกษาทรัมป์ต่อไปแม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งดำรงตำแหน่งในกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือว่าโดชของรัฐบาลแล้วก็ตาม รายงานนี้นะคะมีขึ้นในขณะเดียวกันกับที่มัสก์เข้าร่วมพิธีอำลา การคุมโดชค่ะที่ห้องทำงานรูปไข่ของทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์ ด้วยความที่สภาพคือมีร่องรอยฟกช้ำอยู่ที่ตาข้างขวาซึ่งทำให้เกิดกระแสคาดเดากันต่อไปอีกต่างๆนานาแต่มัสเองก็ชี้แจงว่ามันคือรอยช้ำจากฝีมือของลูกชายวัยห้าขวบของเขาที่กำลังเล่นกันท้าต่อยกันลูกชายก็ต่อยจริงๆขึ้นมาก็เลยเกิดรอยนี้ค่ะ มัสกำลังยุติบทบาทในรัฐบาลทรัมป์นะคะแล้วก็จะกลับไปทุ่มเทกับธุรกิจของตัวเองไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเทสลารวมไปถึงด้านอากาศด้านอวกาศก็คือ SpaceX แล้วก็แพลตฟอร์ม Social Media X นั่นเอง ในงานอำลาค่ะทรัมป์เองกล่าวชื่นชมมัสว่าเป็นเป็นผู้นำการปฏิรูปรัฐบาลครั้งใหญ่และสร้างผลกระทบมากที่สุดในรอบหลายชั่วอายุคนพร้อมกับมอบกุญแจกุญแจสีทองของทำเนียบขาวเพื่อเป็นเกียรติให้กับมัสด้วย มัสเองได้รับบทบาทให้มีการผลักดันนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพรัฐบาลกลางด้วยการลดขนาดแล้วก็งบประมาณของหน่วยงานภาครัฐ จนทำให้มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลถูกเลิกจ้างหลายพันคนตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมา มัสก์บอกว่าการประหยัดงบให้ได้ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ที่เขาสัญญาไว้นั้นต้องใช้เวลาจนกว่าจะเห็นผล ในขณะเดียวกันค่ะก็ให้คำมั่นว่าเขาจะยังคงเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาของทรัมป์ต่อไป ผลงานกระทรวงโดชที่ยังคงห่างเป้าหมายเดิมของมัสก์ที่ตั้งใจจะลดค่าใช้จ่ายให้ได้ สอง ล้านล้านนะคะ ทำเนียบขาวบอกว่าจนถึงตอนนี้ประหยัดเงินให้รัฐบาลไปได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ ในขณะที่เว็บไซต์อิสระ Doge Tracker ค่ะ ระบุเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ ส่วนนิตยสารแอตแลนติกก็ประเมินว่าทำได้แค่ สองพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันบริษัทของมัสก์เองก็ประสบปัญหานะคะ ผู้ถือหุ้นของเทสลาเรียกร้องให้เขากลับไปทำงานหลังจากยอดขายตกต่ำ และบริษัทก็เผชิญกับการประท้วง ขณะที่ SpaceX ก็ทดสอบการปล่อยจรวดล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลังมานี้ด้วยค่ะ